สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พิเศษมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เรามาส่งมอบรถนะคะ TOYOTA REVO ตู้คาโก้นะคะรถทำมาหากินนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณการ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณการมาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
มาจากชลบุรีครับ
ชลบุรีนะคะ แล้วก็รู้จักปฏิพัทธ์ออโต้ของเราได้ยังไงคะ
ดูตามเพจแล้วก็ทาง YouTube อะครับ
ทาง YouTube นะคะ แล้วก็มาถึงเป็นไงบ้างคะรถที่นี่
ก็มีเยอะครับมีให้เลือกหลายรูปแบบเลยรถคอกแล้วก็รถตู้ทึบ
ค่ะ
ก็มีทุกอย่างเลยทุกยี่ห้อ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คือเห็นแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นไงคะในการออกรถเอกสารยุ่งยากไหมคะคุณการ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ
ค่ะต้องแจ้ง
คือ มีบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้แล้วครับ
ค่ะ แล้วก็อาชีพลอตเตอรี่ซื้อคนเดียวจบไม่มีคนค้ำนะคะ
ครับ
นี่ต้องแจ้งอย่างนี้เลยค่ะ จัดได้เต็มเลยนะคะ และได้รับโปรโมชั่นตามที่เราลงสื่อไปด้วยนะคะ อยากจะ <laughs> ค่ะ แล้วก็เซลล์บริการเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยครับเซลล์
ค่ะ
น่ารักด้วยน่ารักด้วย
โอเค ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อยากจะให้คุณการฝากถึงค่ะ ถ้ามีเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง สนใจรถมือสอง อยากจะให้ฝากกับปฏิพัทธ์ออโต้นิดนึงค่ะ
ก็ ใครที่มีอาชีพ ที่ว่าอยากจะขับรถ ตู้ทึบนะครับก็แนะนำให้มาที่ออโต้ปฏิพัทธ์นะครับออโต้ปฏิพัทธ์นะครับ
ได้ค่ะ
พนักงาน เออ
บริการดีออก
ดีมากบริการดีมาก
รถง่ายด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ขออวยพรให้รถคันนี้นะคะนำพาความรวยเฮงๆเลยนะคะคุณการค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอมอบรถคันนี้ให้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.